สวัสดีครับ ช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับไป เริ่มกันที่นักกีฬาทีมชาติไทยก็เตรียม ส่งแข่งขันในกีฬาซีเกมส์ครั้งนี้จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คนจาก ห้าสิบ ชนิดกีฬาและอีก สาม กีฬาสาธิต และก็มีความพร้อมในการแข่งขันและการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและประธานมนตรีซีเกมส์เป็นประธานประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยร่วมด้วยนายชัยภักดิ์ ศิริวัฒน์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและ ซี อี โอ สหพันธ์กีฬาซีเกมส์ที่ห้องประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วาระสำคัญคือการหารือเตรียมความพร้อมการจัดแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ของไทยครับซึ่งภายหลังการประชุมผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรได้ได้กล่าวในเรื่องของเงินเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาจากการกีฬาแห่งประเทศไทยและกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติที่ตกค้างอยู่ สอง เดือนในเดือนสิงหาคมและกันยายนได้มอบหมายให้ที่ปรึกษาคณะกรรมการโอลิมปิกช่วยตามเรื่องกับกรมบัญชีกลาง ว่าติดขัดตรงไหนครับจะแก้ไขอย่างไรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักกีฬาก่อนเข้าร่วมแข่งขันนะครับ ทางด้านนายชัยภักดิ์ ศิริวัฒน์กล่าวว่าคณะกรรมการโอลิมปิกกัมพูชาได้แจ้งขอถอนส่งนักกีฬาเข้าร่วมซีเกมส์จำนวน เก้า ชนิดกีฬาซึ่ง ค่อนข้างกระทันหันครับและมีผลต่อระบบจัดการแข่งขันการแบ่งสายโดยบทลงโทษขึ้นอยู่กับสหพันธ์กีฬาชนิดต่างๆจะเป็นผู้พิจารณาตัดสินเพราะเป็นการทำผิดกฎถอนตัวหลังจากได้ยืนยันส่งรายชื่อนักกีฬาเข้าสู่ระบบการแข่งขันแล้ว ทางด้านนายธนาชัยประสิทธิ์ ในฐานะหัวหน้าคณะนักกีฬาไทย ในซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ได้มีการแจ้งยืนยันรายชื่อชนิดกีฬาประเภทกีฬาและการเข้าพักของนักกีฬาไทยต่อฝ่ายจัดการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยจำนวนนักกีฬาไทยที่จะเข้าร่วมแข่งขันซีเกมส์ทั้งหมด ห้าสิบ ชนิดกีฬามีทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คนแบ่งเป็นนักกีฬาชาย แปดร้อยสามสิบสาม คนนักกีฬาหญิง หกร้อยเก้าสิบแปด คนนอกจากนี้ก็ยังมีกีฬาสาธิตอีก สาม ชนิดกีฬาด้วยครับ